ใช่ฮะ นี่คือ Counter Side อีกแล้ว วันนี้ฮะมีตัวละครรีอาร์มาใหม่ก็คือ มียาคังโซยอง ผมคิดว่าจับสองตัวรถเดียวนะฮะ ไม่รู้ของจะพอหรือเปล่านะ <laughs> ก่อนอื่นนะเรามาดูก่อนว่าสองตัวใช้ทรัพยากรอะไรบ้าง ก็จะหาได้แหละ เฮ้ยพอเหลือพออยู่เอาล่ะแต่ก่อนอื่นฮะ เราต้องไปนั่นก่อนทำสิ่งที่เราทำ ใช่ ใช่ฮะ ปฏิบัติการจำลอง <laughs> อันท้ายแต่แหละ โอเคไป วัดใจไม่เป็นไรฮะผมจะมีกองหนุนอยู่ 34ครบ ลุย เรียบร้อยครับ เจอ และทีนี้ผมก็ทราบมียาได้แล้วฮะตอนนี้ แต่ว่า ผมมีอยู่นี่หว่า ไป เรียบร้อยฮะ ไม่เป็นไรฮะ ถึงแม้ว่าผมจะดวงไม่ดีกับอีตู้นั่น แต่ไม่เป็นไรผมอาจจะดวงดีกับตู้โรลีก็ได้ โอ้ ไม่เลย